ไม่ใช่ นี่ มันไม่ใช่บ้านร้างนะมันเป็นป่าช้าชัดๆเว้ย แล้วมันมาอยู่กันได้ไงวะเนี่ย
โอ้ พอกำนันผมพยายามมาตามมันนะ มันก็ไม่ยอมกลับหน้าตาโบกันหมดแล้ว
เนี่ยแล้วผีกับคนเนี่ยมันอยู่กันได้ยังไงอยากรู้
เพราะมันเป็นที่ลูกสาวผมเองแหละ
เพราะอะไรอ่ะ ใช่
ครับ
เนี่ยมองมองแล้วมันไม่ใช่บ้านร้าง มันเป็นเหมือนกับป่าช้าชัดๆไว้เนี่ย
ครับผม
แล้วมาอยู่กันได้ยังไงวะเนี่ยฮะ
ไม่รู้เหมือนกันมันก็มาสมหัวอยู่เนี่ย
เออ
ผมก็พยายามตามให้มันกลับมันก็ไม่กลับ
แล้วแกไม่บอกลูกสาวไว้บ้างเลยวะ
บอกแล้วมันไม่ฟังผมเพราะกำนัน
แล้วแกจะให้ฉันทำไงวะเนี่ย
ผมอยากให้กำนันน่ะไปหาหมอผีมาช่วยเพราะกำนันรู้จักคนเยอะ
เฮ้ย นี่ถึงก็เอาหมอผีมาปราบเลยเหรอ
ครับ
เฮ้ย ข้าว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่นะเว้ยเนี่ยแล้วลูกสาวเองเนี่ยมันจะอาละวาดใหญ่นะเว้ยถ้าไปปราบมันปราบมันไม่ได้เนี่ยจะถือว่าดูถูกมันนะเว้ยแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยจะเดือดร้อนมันจะอาละวาดหนักเองก็รู้ว่าลูกเองเนี่ยมันอาละวาดได้แค่ไหน
แล้วจะทำไงอะกำนัน ไม่งั้นไอ้พวกนั้นมันก็ตายกันหมดนะกำนัน
ไอ้ข้าก็ไม่มีความรู้ทางปราบผีปราบสาง แล้วถ้าเกิดเราปราบมันไม่ได้เนี่ยเหมือนก็จะไปท้าทายมัน เองก็รู้ว่าลูกเองเนี่ยดุร้ายขนาดไหนฮะ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว เอางี้ เดี๋ยวกูจะลองสืบสืบดูว่าถามถามกันว่าใครรู้จักหมอผีที่เก่งๆมั่ง ลองมาดูเผื่อมันได้ผลเว้ย
ดีครับกำนัน
ไอ้ปุ๊
ลุงกำนัน
นี่มึงมานั่งทำอะไรตรงนี้วะฮะ มันน่ากลัวจะตายสถานที่อย่างเงี้ย
โอ้ยลุงฉันก็เพิ่งมาถึงสักครู่นี้เอง ลุงมีอะไรกับฉันเหรอ
เพิ่งมาถึงอะไร กูรู้ว่ามึงมาตั้งนานแล้วไอ้ปุ๊มึงมาหลายวันแล้วนะไอ้ปุ๊ ที่เนี่ยมันน่ากลัว มันเป็นที่สิงสถิตของผู้ทูตผีปีศาจแล้วมึงมานั่งอยู่ทำไมวะ
โอ้ ลุงกำนันลุงกำนันไปเชื่อใคร ไปเชื่อตาชัยเขาเหรอ
นี่มึงอย่าไปว่าเขานะตาชัยเนี่ยเขาบอกกูเพราะเขาสงสารมึงอยากให้มึงกลับบ้าน
ใช่กำนัน
โอ้ยลุงกำนัน จะกลับไปทำไมบ้านเนี่ยฉันก็ชอบพาแฟนฉันมาจูจีกันที่นี่แหละ
ที่นี่เหรอ เนี่ยที่เหมือนป่าช้าเป็นที่สิงสถิตของทูตผีปีศาจทั้งนั้นมึงจะอยู่ได้ไงปุ๊
โอ้ยฉันอยู่กับแฟนฉันได้ลุง
แฟนมึง ไหนดูหน้าสิวะ โอ้ย อย่า มึงจะกรีดการบอกกูหน่อยก็ไม่ได้ต้องก็ใจหมดเลย มึงน่ะมันผีไม่ใช่คน
ฉันรู้แล้วลุง ว่าเป็นผีอ่ะ ก็ดูนางนาคลูกตาชัยสิก็เป็นผีเหมือนกันยังอยู่กับไอ้มากได้ไม่เห็นมันตายเลย
มึงก็ดื้อด้านนักนะ มึงระวังด้วยถ้ามึงไม่ยอมกลับนะไอ้ปุ๊ กูจะเอาหมอผีมาปราบพวกมึง แล้ววันนั้นแหละมึงจะต้องเสียใจ แล้วอีนาคมึงอยู่ไหน
ฉันก็ไม่รู้หรอกลุง
มึงไม่รู้ได้ไงมึงอยู่ด้วยกันน่ะฮะ
แต่ฉันบอกไปเนี่ยเดี๋ยวมันอาละวาดฉันอีกนางนาคเอาฉันตายเลย
มึงกลัวอีนาคมากกว่ากูเหรอ
โอ้ยลุงอะฉันก็กลัวแต่ฉันกลัวอีนาคมากกว่าลุงก็น่าจะรู้กิตติศัพท์อีนาคมัน มันร้ายจะตาย